ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่สนาม Kashima Soccer Stadium นะครับซึ่งเป็นรังเหย้าของทีมกวางเหล็ก คาชิมะแอนท์เลอร์แห่งฟุตบอลเจลีกนะครับทีมชั้นนำระดับเอเชียเดี๋ยวยังไงมาดูกันแล้วกันนะครับอลังการมากๆ
ครับซึ่งก็ที่ สนาม นี่นะครับเป็นสนามเหย้าของทีมคาชิมะ แอนท์เลอร์นะครับทีมกวางเหล็กประจำเจลีกนะครับซึ่งทีมนี้ผมเชียร์มาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นนะครับผม ยังไงก็ติดตามดูแล้วกันนะครับคิดว่าแฟนคาชิมะแอนท์เลอร์ที่เมืองไทยคงจะชอบแน่นอน ยังไงก็ติดตามนะครับผม สวัสดี
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเชียร์ภายในสนามนะครับตอนฟุตบอลเตะเสร็จนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ยังไม่มีโควิดนะครับผมก็จะครึกครื้นมาก ก็ฝั่งที่ผมยืนนี่จะเป็นฝั่ง supporter นะครับ นักเตะก็จะเดินวนรอบสนามขอบคุณแฟนๆนะครับ เนี่ยธงโบก ครึกครื้นมากครับ
แล้วในส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของสโมสรนะครับเป็นด้านหน้าของทางด้าน home stadium นะครับซึ่งจะมีรูปปั้นของ ซิโก้อยู่นะครับนี่ก็เป็นซิโก้เผือกนะครับ เบอร์สิบตำนานทีมชาติบราซิลนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับสโมสรใหญ่จริงๆ ครับพลังมาก
ครับและในส่วนของทางสนาม Kashima Soccer Stadium นี้นะครับ ใช้เวลาสร้างทั้งหมด สี่ ปีนะครับ เปิดใช้งานตอนเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ มีความจุ สี่หมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ที่นั่งนะครับ รองรับฟุตบอลโลกปี สองพันสอง และกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะครับ ซึ่งสนาม Kashima Soccer Stadium นี้นะครับ อยู่ทางตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่จังหวัด Ibaraki นะครับ เมืองคาชิมะครับ ก็สำหรับท่านที่ติดตามฟุตบอลเจลีกนะครับ แล้วก็เป็นแฟนคลับของทางด้านกวางเหล็กคาชิมะแอนท์เลอร์นะครับ ก็ติดตามผมได้นะครับ ผมเป็น supporter ประจำที่นี่นะครับ ผม ผมไดจิสตรีทยูเวอร์นะครับ ขอบคุณครับ